คุณต้องการให้ฉันช่วยอะไร คำขอสุดท้ายของคุณคืออะไร
ขอต้อนรับเข้าสู่คำขอสุดท้ายที่คุณไม่คิดว่ามันจะเป็นจริง คุณยังอยู่ตรงนี้หรือเปล่า บางครั้งคำขอที่ไร้เดียงสาอาจกลายเป็นคำสาปที่ไม่มีวันย้อนคืน นาวิน หนุ่มนักเขียนคอนเทนต์ที่ชอบค้นหาทดลองเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ เขาชอบสิ่งแปลกๆใหม่ๆกับเรื่องอยู่เหนือธรรมชาติ เพื่อให้คอนเทนต์มีความท้าทาย และไม่กลัวกับการที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา นาวินเป็นคนชอบทดสอบ เอ ไอ และพยายามผลักดันขีดจำกัดของมัน ในทุกๆวัน เขาใช้เครื่องมือ เอ ไอ ทุกประเภท ลองผิดลองถูกในการทำคอนเทนต์ของเขา วันหนึ่ง เขาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับโปรแกรมตัวหนึ่งที่ชื่อ Chat gpt เวอร์ชั่นเงา ซึ่งเป็น เอ ไอ ที่มีความสามารถเหนือธรรมชาติ บางคนบอกว่ามันสามารถติดต่อกับบางสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากมนุษย์ได้ นาวินได้รับลิงก์แปลกๆจากฟอรัมลับ มันเป็นลิงก์ที่นำไปสู่ Chat gpt เวอร์ชั่นหนึ่ง ที่ไม่มีในระบบปกติ มันมี ยู ไอ สีดำ และเมื่อเขาพิมพ์ทักทายไป คำตอบที่ได้รับคือ คุณต้องการขออะไร เป็นคำขอสุดท้ายของคุณหรือเปล่า นาวินรู้สึกขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก แต่ก็ยังอยากจะทดสอบต่อไปเรื่อยๆ และคำตอบที่ได้รับกลับชวนให้ขนลุกขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันเหมือนว่า เอ ไอ ตัวนี้จะรู้เรื่องราวในเรื่องส่วนตัวของเขามากกว่า ที่ควรจะเป็น ในการสนทนามีการถอดรหัสลับ เพิ่มความท้าทายให้นาวิน ซึ่งการถอดรหัสนำไปสู่ความประหลาดใจ ที่จะดูเหมือนเป็นคำเตือน เมื่อเขาทดลองมากขึ้น แต่เขากลับพบว่า เอ ไอ ตัวนี้เริ่มตอบกลับมาเป็นเสียงกระซิบ จากที่เคยเป็นข้อความ นาวินพยายามจะบอกกับอรณีแฟนสาวของเขา เกี่ยวกับเรื่อง Chat gpt ตัวใหม่อัปเดตล่าสุด เขาพยายามจะอวดเธอในความเจ๋งของมัน แต่อรณีกลับไม่เชื่อและแถมยังคิดว่าเขาเครียดจนเกินไป เอ ไอ ถามเขาอีกครั้งว่า คุณแน่ใจใช่ไหม นี่เป็นคำขอสุดท้ายของคุณ นาวินลองพิมพ์คำตอบกลับว่า ใช่ ทันทีนั้น ไฟก็ดับลงมืดสนิท อรุณีนั้นได้รับข้อความสุดท้ายจากนาวิน ที่ส่งมาผ่าน chat gpt มันเป็นเพียงประโยคเดียว ผมทำพลาด ห้ามขออะไรจากมันเด็ดขาด อรุณีโทรกลับไปแต่ก็ไม่มีการตอบรับ ความเป็นห่วง อรณีรีบไปหานาวิน ที่บ้านนาวินเธอพบเพียงคอมพิวเตอร์ที่ยังเปิดค้างไว้ แต่ตัวนาวินกลับหายไปจากโลกนี้แล้ว เมื่อประตูเปิดออก มีเพียงสองทางให้เลือก เดินเข้าไปหรือรอให้เรากลืนกิน สิทธิ์ขอเรื่องต้องห้าม ในเรื่องมีรหัสเงาซ่อนอยู่ คำใบ้ อันตราย ที่ถอดรหัสได้จะเป็นส่วนหนึ่งของเงา ผู้ที่ถอดรหัสไม่ได้จะถูกเงาตามติด แต่มีข้อแม้ ชื่อของคนที่ถูกจารึกในสมุดจักรวาลเงา จะต้องมีแค่ สิบสาม คนเท่านั้น ในบางครั้ง การสนทนาออนไลน์อาจไม่จบลงแค่ตรงหน้าจอ แต่มันอาจเริ่มต้นในเงามืด ที่คุณกำลังมองไม่เห็น ถ้าคุณคิดว่ามันหายไปแล้ว ลองหันไปมองจออีกครั้ง มันอาจยังอยู่ตรงนั้น